สวัสดีครับผม วันนี้นะครับ ช่องสุริยูกินเที่ยวเล่นนะครับผมวันนี้ เราจะมา ตกปลาไปกินแรงอยู่ที่ สระของเรานะครับผม วันนี้ยามบ้างๆนะครับผมถ้าใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาตกปลาครับ เราจะมาดูว่าวันนี้เราจะได้ปลากี่ตัวครับผม เริ่มตัวแรกเลยนะครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมตกปลาอยู่ริมสระครับผม บรรยากาศนะครับรอบๆครับผมเป็นป่ายางนะครับผม เม็ดแรก เหงื่อหลุดนะครับเหงื่อหลุด มาดูเม็ดที่สองครับผม ว่าสิบเม็ด ปลาจะกินกี่ตัวครับผม เม็ดที่สองผ่านไปนะครับผม ถ้าใครดูคลิปนี้คอมเมนต์มานะครับผมว่ากี่เม็ดที่ผมจะได้ปลาครับผม วันนี้อยู่ไฮอยู่นะคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าเบ็ดนิ่งๆแสดงว่าเหงื่อหลุดแล้วนะครับผม ปลาอยู่ในสานี่มีแต่ปลานิลนะครับผมปลานิลแล้วก็ปลา ปลาสวายนิดหน่อยครับผมแต่ส่วนมากจะเป็นปลานิลครับผม โอ้โหนี่ครับ ตัวแรกมาแล้วครับตัวแรกไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับผมประมาณสองนิ้วหรือสามนิ้วครับผม เสียเอาไปลาบกินมือแรงพี่น้องเอ้ย เหงื่อสี่เม็ดครับได้ปลาตัวหนึ่งครับผม อ้าว ติดแล้วครับผมติดแล้ว ดูซิว่าครับมันจะติดตัวใหญ่ไหมครับผม ตัวตัวใหญ่มีนะครับผมแต่ว่ามันจะกินหรือเปล่า ปุ๊บปุ๊บ นิ่งแล้วครับนิ่งแล้ว เหยื่อน่าจะหลุดแล้วครับผม วันนี้ไม่มีลมนะครับเมื่อวานนี้มีแต่ฝนครับผม วันนี้ไม่มีลมครับผมใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องสุริยู กินเที่ยวเล่นด้วยนะครับผมช่วงนี้ไม่ค่อยได้มา อัดคลิปนะครับเพราะว่า งานเยอะครับช่วงนี้งานเยอะ ไม่ว่างเลยครับผม ผมจะให้ดู บรรยากาศ รอบๆนะครับผม นี่ครับบรรยากาศรอบๆเป็นสวนยางนะครับผมเป็นสวนยาง เป็นสระครับสระอยู่ในกลางสวนยางครับผม ถ้าใคร มาหาผมอย่าลืมแวะมาเที่ยวสวนยางกับผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะตกปลาให้กินครับผมตอนนี้ครับ ปลาครับผม อ่ะ ดูกันอีก คลิปหนึ่งนะครับผมเนาะ ว่าจะได้ปลาตัวใหญ่หรือเปล่า เราต้องมาลุ้นกันครับผม นิ่งๆเหยื่อน่าจะหลุดแล้วครับนะครับ ถ้าใครมี คอมเมนต์แนะนำบอกว่าตกปลาสะยังไงให้ได้ตัวใหญ่ เราจะไม่เอาตัวเล็กก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับผม ส่วนมากผมจะได้ตัวเล็กๆครับผมตัวใหญ่ไม่ค่อยได้ ผมจะได้ตัวใหญ่ครับ หลุดครับผมตัวนี้หลุดละ อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะครับผมใครบ้างๆนะครับผม คนไหนเข้ามาแล้วกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เหยื่อก็ไม่แข็งแรงครับผมเวลามันลงน้ำแล้วมันเปื่อยง่ายครับผมเหยื่อ เป็นหัวอาหารครับผมหัวอาหารปลาครับผมไม่ใช่เหยื่อของตกเบ็ดของจริง ปลาก็ตัวขนาดนี้แหละครับผมไม่ใหญ่มากครับผม ตัวสองนิ้วถึงสามนิ้วได้ครับที่ผมได้ตอนนี้ครับผม มันไม่ได้ตัวใหญ่นะครับ ได้แต่ตัวเท่านี้ ทุกคนคิดว่าผมจะได้ตัวใหญ่สักตัวไหมครับ รอครับรอดูนะครับผม ว่าตัวใหญ่มันจะมาหรือเปล่า ได้แต่ตัวเท่านี้ครับ นี่ครับ ตัวน้อยครับตัวนี้ตัวน้อยตัวนี้จะปล่อยนะครับผม ไม่เอาครับผม มัน ตัวเล็กเยอะแล้วครับ ใครมีวิธีตกปลาได้ตัวใหญ่ๆคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับผม ได้แต่ตัวน้อยๆครับ เหยื่อเหยื่อครับ เหยื่อมันไม่แข็งแรงครับมันมันเป็นแค่หัวอาหารเฉยๆมันไม่ใช่เหยื่อ มันเลย เสียบกับเบ็ดมันเลยแตกหมดครับผม นี่ครับ นี่ตัวประมาณนี้ครับผมอันนี้ก็น่าจะโอเคอยู่ครับตัวเท่านี้ ตัวใหญ่กว่านี้มัน ไม่ได้นะครับ ฝากช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับผมสุริยู กินเที่ยวเล่นนะครับผม ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์นะครับกดแชร์เป็นไหมครับผมกดแชร์นะครับผม เหยื่อแตกหมดนะครับเสียบเบ็ดไม่ได้เลยครับผม นิ่งนะครับแสดงว่าเหยื่อหมดละ ดูครับ ตัวเล็กครับผมตัวเล็ก วันนี้ ไม่น่าจะได้ตัวใหญ่นะครับวันนี้ดูแล้ว ดูลักษณะแล้วครับผม ยังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับผม เอาไว้ อี พี หน้าเดี๋ยวผมจะมา ตกเป็ดให้ดูใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับตัวใหญ่น่าจะไม่ได้แล้วครับพี่น้องเอ้ย